เดี๋ยววันนี้เรามาผัดกะเพราไก่บ้านกับหน่อไม้นะครับพอดีได้ไก่บ้านมาจากสุพรรณทุบหน่อไม้ก่อน มาผัดกะเพราไก่บ้านหน่อไม้นะครับ ผัดพริกให้หอมก่อนนะครับ แล้วตามด้วยไก่ฮะ ตามด้วยน้ำฮะ ตอนนี้เรามาปรุงรสกัน ผมจะใส่รสดีไปหน่อยหนึ่ง ซอสหอยนางรมครับ แล้วก็ซอสฝาเขียวฮะซอสปรุงรส ก็น้ำตาลทรายครับ แล้วก็ตามด้วยหน่อไม้ฮะ ที่ผมใช้หน่อไม้ ทุบเนี่ยก็คืออยากจะลองให้มันแปลกแปลกดูบ้างนะครับ เพราะปกติโดยทั่วๆไปก็จะหั่น อะไรเงี้ยแต่ว่าผมทดลองดู เผื่อมันจะได้แทรกซึมเข้าเนื้อ ได้ดีกว่าแต่ผมว่ามันก็น่าจะเข้าเนื้อได้ดีกว่านะฮะ เนื้อไก่บ้านก็จะเหนียวๆนิดนึงฮะและตัวนี้รู้สึกว่าเขาจะเป็นไก่ตัวใหญ่ด้วยและจะเป็นไก่แก่ด้วยนะฮะ มาจากสุพรรณหน่อไม้ก็มาจากสุพรรณนะ เริ่มสุกก็ กะเพราเลยครับ แล้วก็ปิดแก๊สได้เลยครับ โอเคเรามาตักเสิร์ฟใส่จานกัน โอเคเรียบร้อยแล้วครับผัดกะเพราไก่บ้าน หน่อไม้ ยังไงฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ